โย่ดีครับทุกคนอยู่กับผมก้าวง่ายนายอีซี่แล้ววันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับความลับเบื้องหลังของเพลงเจ้า Lemon Demon ว่ามันร้องแปลว่าอะไรบ้าง ไปดูพร้อมกันเลย
Your skin is freezing. Here, let me help you take it off.
ตัวนายเย็นเฉียบเหมือนคนกำลังจะตาย เดี๋ยวให้เราช่วยนะ ถลกหนังของนายออกมา
Feasting with your friends, what a perfect way to end all these lonely holidays. La la la.
ฉลองไปกับเพื่อนๆของนาย นี่แหละวิธีที่ดีที่สุดในสำหรับช่วงวันหยุดที่เหงาหงอยละลาละลา
You take a piece of your rabies and vivisect your mind.
ฉันจะเอาเนื้อบ้าของแกออกมา แล้วแหวกเข้าไปถึงในจิตใจ สุดยอดไปเลย
Snowman smiling with your teeth, falling names created with your meat.
ฉันจะเติมรอยยิ้มตุ๊กตาหิมะด้วยฟันของแก ฉันจะสร้างปีศาจด้วยเนื้อของแก
That pearly smile.
นั่นไง รอยยิ้มที่วิบวับ
Cut in a thousand slices, bake you till golden brown.
ตัดเป็นพันชิ้น แล้วอบจนเป็นสีเหลืองทอง วู้ดูน่ากิน
Stuff you with spices.
ฉันจะปรุงนายด้วยซอสเครื่องปรุง
Serve to friends around.
และแจกให้กับเพื่อนของนายทั่วๆ ให้ทั่วทุกคน วู้ดูมีเมตตา ใจบุญเหมือนกันนะนายเนี่ย
Separate you from your eyes.
ฉันเอาตัวนายทั้งหมดออกไป เหลือให้แต่ลูกตานะ
Turn girlfriend inside out and burn her fingernails.
ฉันจะเอาอวัยวะของแฟนสาวของนายน่ะ ออกมาทั้งตัวเลย แล้วก็ทำการจุดไฟเผาเล็บของเธอ ลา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 
Soak your hands in freezing water.
ฉันจะแช่มือของนายบนน้ำที่เย็นเฉียบ
Watching as the skin gets softer.
เฝ้ามองดูมือของนายที่เปื่อยและอ่อนนุ่ม
See your bones appear in dark red snow. Drop further below.
มองจนเห็นกระดูกโผล่มาตัดกับสีหิมะเลือด หยดเลือดที่กำลังหยดลงมา ติ้งติ้ง
Gonna take a piece of your rabies and vivisect your mind.
ฉันจะเอาเนื้อบ้าของแกออกมาและทำการผ่าเข้าไปในถึงจิตใจ
Gonna take a peek inside your head and find a worm inside.
อ๋อ ขอแอบส่องดูหัวของนายหน่อยนะ โอ้ นั่นไง เจอหนอนอยู่ตัวหนึ่ง
Cut in a thousand slices, bake you till golden brown.
ฉันจะหั่นนายเป็นพันชิ้น และทำการอบจนเป็นสีเหลืองทองน่ากิน โอ้ น่ากิน
Fill you with spices.
ปรุงรสด้วยเครื่องเทศ เหมือนอันที่แล้วเลย
Serve to friends around.
แจกจ่ายให้กับเพื่อนทุกคน
Turn the heat on high and we'll reduce your blood.
ได้เวลาเปิดไฟให้แรงสุด เพื่อที่จะทำให้เลือดของเธอระเหย
Boiler room boyfriend.
โอ้ เจ้า boyfriend ผู้น่าสงสาร
With brandy and plums.
ด้วยเครื่องเคียงที่ใช้ในคืนวันคริสต์มาส โอเคก็จบกันไปแล้วนะครับกับเพลง Lemon Demon ในวีคที่ห้านะครับทุกคน <laughs> เพลงอย่างเถื่อน โอเคก็มา มาชนหมัดกันหน่อย โอ้ ผมมี TikTok ด้วยนะ เกือบลืม มา ขอบคุณทุกคนที่มา ไลค์ แชร์ sub เจอกันใหม่คลิปหน้า bye.